สวัสดีนะครับ คลิปนี้ครับก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม คลิปเอ่อซอยจุนะครับ ซอยจุเอาเนาะ อันนี้ครับ มีตอนนี้ก็มีหยังอ่าเดี๋ยว มีเนื้อนะครับ เนื้อแล้วก็ ตับนะครับ แล้วก็เนื้อพันตับนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแจวเพียนะครับเพีย แจวบีขมๆครับบีแท้ด้วยนะครับ นี่ครับแจวเบือง บัวนี่นะเฮ้ย กับแกงกับผักนะครับผม สุดยอดเลยครับจะกินครับโอเคครับเดี๋ยวมากิน โซ่ไอ้เบิ้งครับผม หัวมือโลด นี่นะครับ ให้ตับเบิ้งเบิ้งให้ตับเบิ้งเนี่ยใจปะ อืม ตัว มุม <laughs> สดใหม่ <laughs> สดใหม่ซื้อมาเต็มบ้านกำลังมาถ่ายมาจ้ะ <laughs> โอ้ยนะครับ นี่นะไอ้ตัวอันอันยังก็ นี่เนี่ย กินแล้วกากินมาตอนใหญ่ปะเนี่ย เอาเบิ่งใหญ่ปะเนี่ยกากินบ่ บ่กากินบ่
นะ
เอาลองมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินนึ
อ่า
ให้ได้โซ่มึงเนี่ยทำได้ พัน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 
มา
อันนี้คือการเอ่อเนื้อพันตับเนาะ เนี่ยโอ้เต็มปากเต็มคำแล้วพี่น้อง บื้อ เอ้ย
สดไปเลย
มับ เอา โอ้เต็มปากเต็มคำเป็นไงรสชาติ
ผม
ผม <laughs> ผมอำลำนะครับ อืม มีเบียร์ตรงนี้เนาะฮะ
บ่เขากันเราเบียร์ของเราเขา
ราคาป่ะ เอ้ยจรวดเนาะ
เบียร์กินมาว่าเก่าอิ่ม
บ่
อืม อืด
อืม เดี๋ยวจะ พันให้เบิ้งนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ตอนใหญ่ๆเนาะประคองซอยเลยนะครับ โอ้เคยกินเคยเนี่ยพันขนาดนี้ นี่นะครับเด้อ พันเห็นบ่ บับบับมับเนี่ยมับ ลักษณะนี้ เป็นซูชิเลยเว้ย นี่บ่ ตุ๋ยปึ๊บ
สดแก้วหอมแซ่บ
มาสนใจนำ ครับอืมอย่างเนี้ย โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ว้า
ในสุดๆ
สุดยอดแน่สุดยอดแน่ อืมครับเดี๋ยวเบิ้ง นี่นะครับเบิ้งดีละ เพิ่งเคยกินนะแบบพันพันพันแบบนี้ เอาเพิ่งเลย เป็นไงวะ <laughs> อืม เป็นไงไหม อืม หวาน โอ้ขม
อำลำ
มันไงล่ะดื่มลงไหม อืม ไป แซ่บ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ผมพันตับเอาไว้แล้ว ใหญ่โพด <laughs> อืมโอ้ โอ้ เนี่ย ครับ อืมอืม โอ้เฮีย ปวดพวกยัง เหลือสดๆเลย แดงก็คือ ว้าว นี่ครับ แบบมือถึงแบบมือแบบซ้อนก็เอาถึงเนาะสด มีไปทุกอย่าง นี่ครับ อืม ขม ขม ขมหวาน อืม
เบอร์ละร้อย
อืม
อันตัวเบอร์ละสองร้อย แปดแสน กี่ตัวกัน
ปลา นี่เลยครับ พันตับเอาไว้พันหมักแตงแทนว่าซะ <laughs> ครับ พันหมักแตง ตุ๋ยมาไว้สดเอาดีกว่า สามแสนขางัว สิบตัว <laughs> นะครับ
เออเออเออโอ้ยกวนให้มันมา
อืม ขม อืม
เออห่วย
ขมหัก อืม อืม โอเคครับพี่ดอกไม่ไหวแล้วครับผมกินว่าไหวดีครับพี่น้องดีละ แซ่บๆครับครับ โอเคนะครับยังไงก็ชอบก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับผมกดไลค์ซื้อก็ได้ แต่แค่คนเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ้งหัวนะครับ ทัว ตามสถานที่ต่างๆเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เป็นคลิปพิเศษซื่อๆครับผมผมมีอย่างนะครับเพจใบเบิ้งใบหัวของนี่แหละครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย <laughs>